วิสาขาสูตร พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณบุพาราม ปราสาทของนางวิสาขามิคารมารดา ใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล หลานของนางวิสาขามิคารมารดา เป็นที่รักที่พอใจทำกาละลง ครั้งนั้น นางวิสาขามิคารมารดา มีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในเวลาเที่ยง ถวายบังคมแล้วนั่งณที่โคนสวนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับนางวิสาขามิคารมารดาว่า เชิญเถิดนางวิสาขา ท่านมาแต่ไหนหนอ มีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยง นางวิสาขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หลานของหม่อมฉันเป็นที่รักที่พอใจ ทำกาละเสียแล้ว เพราะฉะนั้นหม่อมฉันจึงมีผ้าเปียก มีผมเปียก เข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยงเจ้าค่ะ ดูก่อนนางวิสาขา ท่านพึงปรารถนาบุตรและหลาน เท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ หม่อมฉันพึงปรารถนาบุตรและหลาน เท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีเจ้าค่ะ ดูก่อนนางวิสาขา มนุษย์ในพระนครสาวัตถีมากเพียงไร ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มนุษย์ในพระนครสาวัตถี สิบคนบ้าง เก้าคนบ้าง แปดคนบ้าง เจ็ดคนบ้าง หกคนบ้าง ห้าคนบ้าง สี่คนบ้าง สามคนบ้าง สองคนบ้าง หนึ่งคนบ้าง ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน ดูก่อนนางวิสาขา ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ท่านพึงเป็นผู้มีผ้าเปียกหรือมีผมเปียก เป็นบางครั้งบางคราวหรือหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะ พอเพียงแล้วด้วยบุตรและหลานมากเพียงนั้นแก่หม่อมฉัน ดูก่อนนางวิสาขา ผู้ใดมีสิ่งที่รักร้อย ผู้นั้นก็มีทุกร้อย ผู้ใดมีสิ่งที่รักเก้าสิบ ผู้นั้นก็มีทุกเก้าสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักแปดสิบ ผู้นั้นก็มีทุกแปดสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักเจ็ดสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์เจ็ดสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักหกสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์หกสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักห้าสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์ห้าสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่สิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สี่สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสามสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สามสิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักยี่สิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์ยี่สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสิบ ผู้นั้นก็มีทุกข์สิบ ผู้ใดมีสิ่งที่รักเก้า ผู้นั้นก็มีทุกข์เก้า ผู้ใดมีสิ่งที่รักแปด ผู้นั้นก็มีทุกข์แปด ผู้ใดมีสิ่งที่รักเจ็ด ผู้นั้นก็มีทุกข์เจ็ด ผู้ใดมีสิ่งที่รักหก ผู้นั้นก็มีทุกข์หก ผู้ใดมีสิ่งที่รักห้า ผู้นั้นก็มีทุกข์ห้า ผู้ใดมีสิ่งที่รักสี่ ผู้นั้นก็มีทุกข์สี่ ผู้ใดมีสิ่งที่รักสาม ผู้นั้นก็มีทุกข์สาม ผู้ใดมีสิ่งที่รักสอง ผู้นั้นก็มีทุกข์สอง ผู้ใดมีสิ่งที่รักหนึ่ง ผู้นั้นก็มีทุกข์หนึ่ง ผู้ใดไม่มีสิ่งที่รัก ผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นไม่มีความโศก ปราศจากกิเลสดุจธุลี ไม่มีอุปายาส ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ความโศกก็ดี ความร่ำไรก็ดี ความทุกข์ก็ดี มากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลก เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก ความโศก ความร่ำไร และความทุกข์เหล่านี้ย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นแล ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นเป็นผู้มีความสุข ปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้น ผู้ปรารถนาความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุจธุลี ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารให้เป็นที่รักในโลกไหนๆ